เกมเร็วกึ่งกึ่งเกมเร็วทั้งคู่นะฮะ เวอร์ซัสโปแล้วก็สปิริตครับผม มีตัวตีบ้านมีตัวแก๊งนะฮะ แล้วก็ carry ต้นเกมก็ damage เอาเรื่องเอาราว แต่ปัญหาคือทางด้านเวอร์ซัสโปเนี่ยเจอความถึกของสปิริตครับ ต้องมารอดูว่าดิสเบิลรัวๆอย่างนี้ฮะต้องมานั่งออก บี เค บี สู้เลยหรือเปล่า ไหลมามาลิกแล้วก็ยาเมชครับผม เฟเชอร์ก็ไวครับ spear ยัดลงต่อแลกกันหรือเปล่าไม่แลกฮะเป็นหน้าหนุ่มของยามิชตายผมเจอสโลแปดชิลิงคลัตไปฮะ ทางด้านของฝั่งมาลิกถอยเลยครับ มาลิกครับผมโดนไล่ล่าครับเคว้งขวานมาแล้วก็ทางด้านสโลครับ เดินหายครับ มาลิกเรียบร้อยไปฮะเจอด้านสโลยิงคอสไป แตกพ่ายผมสกอร์เป็นสองศูนย์ครับ ยังไงครับวาปีลงมาโนวัน บอดี้บล็อกกันไว้ครับผมเฟเชอร์ลงยับต่อฮะราชิโอออกได้หรือเปล่า ออกไม่ได้ผมแล้วก็ตายไป สกอร์เป็นสามศูนย์ครับ เวอร์โปรแล้วก็สเปรดครับกลางมาควีนขวาเน็ตไว้ชิลิคันไปยับต่อเหมือนเดิมครับ ยามิติดโคเฟสครับผมแล้วก็โดนตบลูดไปฮะแรกๆกันฮะโซโล่แล้วก็ยามิชครับ เอ เอ กับเลือดกลิมโศก วาวินลงมาเดี๋ยวก็ไหนกับราชิโอเบรดไฟพ่นไปใส่เลโซเลโซใส่มาเป็นหน้าโดของเรนดอปนะฮะสเปลาดึงจับล็อกไว้ โรริงทันเดอร์ไปผมใส่หน้าโดเออร์กอน ฟิชเชอร์ลงย้ำต่ออีกทีครับผมเออร์กอนครับยังไงต่อ ทางด้านฝั่งเออร์กอนผมเรียบร้อยไปฮะ มาลิกฆ่าก็ตายผมแล้วนี้แปะย้ำต่อที่ยามิชไม่รอดฮะ วานันโกฟีดอัดลงไปที่มาลิกอีกครั้งฮะเลนบนนี้ก็ฟิชเชอร์ผมพยายามหนีก็ซายัก โดนไล่เกาะไล่ตีเข้าไปผมซายักตายฮะ จากก็ในรัชโยฆ่าไป สกอร์เป็นแปดต่อสองครับเงินของนั้นเบอร์โปรนำอยู่ สองเค ฮะ วาบิลงมาโนวัน ยิงใส่ยามิชไปฮะ อันตีเปิดว่าราโนเนเจอร์ก็แปะเข้าไปยามิชเปิดอิกซ์เวลสวนมาต่อไทนี่ซ้อนมาอีกแล้วลอกครับ สเปรย์ยัดลงไปใส่นโนวันแล้วก็เอารันทอนครับโนวันตายฮะ กับนั่นซายักครับผม เข้ามานี่แตกพ่ายไหม ไอปลาสวนเข้ามาครับผมราโนเจอร์ไปโดนไปที่ด้านยามิชแล้วก็มาลิกครับผมโซปลาจับขึงไว้ที่แปงโก ไม่ได้ครับแล้วก็มีสเปียร์ทิ้งไปเนี่ยครับผมแต่ว่าต้นไม้โดนถางหมดครับ คอมโบแบบไม่เข้าใจกันเนี่ยสเปียร์แล้วก็ถางต้นไม้กันเอง ทอดเอารัดบดเข้าไปที่โนวันกดคิวโซ่ผมจะว้าหนีว้าหนีไม่ได้ครับดาเมจนั่นสปีดแรงกว่าฮะที่ลงนี่ก็เอาเสือหัวสโลซอนก็จิ้มดิสซาเซนนั่นก็นายฮะวางไอซ์วอเทคแล้วก็โคเฟสเปียร์อัดต้นไม้ย้ำต่อไอปลายิงเคลือบสวนมาผมเต็มเต็มที่ราชิโอ ราชิโอรอดหรือเปล่าราชิโอไม่โดนไอปลาครับเมื่อกี้ แล้วก็เออก็จัดการบนนั้นสโลตายไปฮะ ซาอยากว้ามีลงมาผมเซนที่กับนั้นเราสวอตมองเห็นครับ หรือเปล่าโอ้เป็นสโมกครับผมซาอยากฮะนึกว่าวินวอล์ก ยังไปได้ฮะ วิ่งเข้ามาผมอิงเซลระเบิดไปฮะสเปรย์ยัดลงต่ออีกทีผม แล้วโยนที่ได้ยามิชมาทับก็ซาอยากตายครับ แปดต่อแปดครับไหลก็มาครับสปิริต ยังไม่ยอมแพ้ง่ายฮะ รอนบัคเคิลจีมไปฮะ โรลลิ่งทันเดอร์ชนครับผมอัดเต็มที่ได้ดอกของมาโซบลายจะขึงไว้อีกเครื่องเดียวผมทางโนวันดึงไปได้ไอ้บลาสบับเข้าให้ผมโดนไปสองครับแต่ไม่มีคนทำ damage ต่อเนี่ยครับไม่สนใจครับสปีดครับค่าคืนกับมาสองฮะ โซบลายนี่มันร้ายกาจเหลือเกินครับขึงได้ดี
Dire are scanning for enemies.
วิ่งขวาแต่นี่ก็เอ็กโคสแลมปัดมาที่เออร์กอนนะผมแล้วก็เปิดมาลีน่าบัตรครับเข้าไปได้มาเจอเดดวอร์ดยิงจากนอกอารีนาผมใส่หนักจัดเต็มครับทางด้านของฝั่งซายักเลโซตายครับเออร์กอนก็ไม่รอดพัฒนทรานขึงไว้ได้ดีครับทางด้านของโนวลอนโดนดิซาไปครับผมไล่ไทยก็ย้ำต่อหรือเปล่าก็สายฟ้าหรือฟ้าสเปซไปฮะ ทางด้านโนวันเคลือบให้นั่นเองครับจากด้านโนของเลยฮะ โยเนีย ตายสองครับทีมสเปรดครับส่วนด้านเวอร์ตันโปก็ตายสองฮะ แต่เหมือนว่าตัวทำ damage ของด้านเวอร์ตันโปจะเหลืออยู่ครับว้าบินลงมาฮะโนวันเอาเยอะไว้ก่อนสเปราเปิดแบบไปครับทางด้านโนของฝั่งมิชาผมจะบด เข้าได้เปล่าไอ้บลาสกับโซโล่ปาไม่โดนครับส่วนราชโยเข้ามาเสริมย้ำต่อทางด้านโนวันตายผมเปรี้ยวไปหน่อยฮะ ไอ แอล ครับผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ต้องถอยกันกลับไปฮะ แล้วก็จะโรลลิ่งทันเดอร์ใส่หรือเปล่าไอ้บลาสส่วนมานี้ครับผมใส่เต็มที่ดาวก็ไหนไม่ได้ทานขอย้ำต่อดาวก็ไหนตายครับผมส่วนด้านหลังนี่ครับโซโล่กับนันซาอยากตายครับเจอมาลิกขับฆ่าไปครับมีการซื้อเกิดมาครับเออร์เชเกอร์ ด้านหลังนี้ก็โดนตัดไปเหมือนกันยามิชโดน support นะพาเลซิ่งแคลชใส่ไปฮะ ทอดเอารันอัดย้ำหน่อยรอบสเปียร์อัดเข้าเต็มเดดวอร์ดวางลงไว้ครับ ถึงได้ตัวของโนวันตายฮะ ไอ แอล ครับผมมิชากล้าไปครับเคาะย้ำต่อเนื่องครับผม เคาะไปใส่เล่นมาครับผม ตั้งโล่ลงไปก็มาฟิชเชอร์ลงย้ำต่ออีกทีทางฝั่งตัวของมาลิกตายครับ double kill นั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู ฮะ ไปยันลงต่อผมที่ด้านของโทรลอดครับ สามมาย้ำอีกรอบผมเดดวอร์ดอัดเข้าไปแมททรานเปิดมา สับเน้นๆแล้วเอ็กโคสแลมเปิดไว้ผมไอ้ปลายิงสวนเข้ามาทุบจนเออร์ก้อนรัวเออร์ก้อนเลือดเยอะมากหมดสี่พันไม่รู้จะตายอย่างไรโรลลิ่งเดอร์ตัดตัวรัวแล้วครับถึงด้านเลโซโนวันลงมาต่อยเดียวผมทอดเอารัดเข้าไว้โนวันไม่ได้เปิด บี เค บี ครับ และน่าจะแตกพ่ายเปล่าตายครับผมโนวันนะมาแบบมึนๆงงๆดาวก็ไหนตายผมเรียบร้อยไปครับ Unstoppable ของด้าน ไอ แอล ที ดับเบิลยู และนี่เออร์กอนพยายามจะสวนครับเพราะมีสกิลดิสเบิลครับเอารันทอดหดหัวยับยับใส่นั่นโซโล่โซโล่ตายหัวชิวแคลสมาครับแล้วด้านเลโซจะไล่ตัดที่นั่นมาเล็กยับต่อหรือเปล่าฝั่งด้านไอเอลครับผมฆ่านั่นยามิชไปแล้วสเปียร์เอามาอัดเข้าไปที่เลโซทอดมายับต่อที่เลโซเรโซลูชันถอยไปเมดิกทริกมาดอกนี้ครับดอกสุดท้ายจะตายหรือเปล่าเลือดร้อยห้าสิบเลือดร้อยสิบตายไหมตายไปจะได้ผมและนี่ไอปลัดอัดเข้าเออร์กอนเต็มครับเออร์กอนทอดย้ำไปก่อนอารีนาบัตเปิดมาอีกรอบครับผมมาลิกบวกกันนานจัดควิ่งขวาทะลุไปเออร์กอนตายผมมอนสเตอร์คิวนั่น ไอ แอล ที ดับเบิลยู มีนำอยู่ ห้า เค เวอร์ลันบอล บี เค บี เปิดมาหัวใส่นั่น ไอ แอล ไอ แอล โดนดีดเข้ากลางเดียวครับผมสาบไปแบทเทิลทรานเปิดมาแต่ตัวสเปียร์ผม บี เค บี ไม่ได้เปิดฮะ เลือดหนักเข้าเรื่อยๆครับผมหนักข้อเรื่อยครับมีสตานิกอยู่ครับตีครับดิสนาโนของฝั่งเอจิสไป และนี่สเปลจับเราไว้ที่นั่นเออร์กอนแล้วผมไอเอาถอยมาเอ็กโคสแลมหยุดไว้ครับผมที่นั่นมาเหล็กครับแล้วก็เออร์กอนฟิชเชอร์ไปสามด้วยครับอารีนาบัตเปิดมาย้ำต่อดาก็นายผมไล่เข้ามาเปิด บี เค บี ผมหมดไปผมเดดบอลอัดเต็มข้อจริงมิชาผมยิงรัวยิงจัดเลยฮะโนวันผมเจอเดดบอลอัดหน้าเขาอีกครับทางด้านโนวันตายครับผมรอบนี้อารีนาได้ดีมากครับมาเหล็กฮะ วิ่งย้อนมา โรลลิ่งทันเดอร์ชนเข้ารอบนี้ครับเปิดก่อนไม่ได้เปรียบแล้วเนี่ยยังไงต่อโซบลายครับผมจับขึงกูดไว้ ไอเอาผมเปิดแบทเทิลทรานมาไล่ตีไล่ล่าผมอารีนาบัตเปิดไว้ครับผมอารีนาไปฟรีครับตอนนี้ ฝั่งแน่เออร์กอนพยายามถอยเตะที่คอเฟสไปผมไล่ยิงต่อครับโนวันสเปราจับล็อกไว้เฟเชอร์ดักย้ำต่อแน่ผมไม่รู้จะไปไหนครับ อีทเรเบตยิงเครื่องไปก่อนไม่ให้ตีครับติดถึงนั่นคอเฟสอีกแล้วครับทางฝั่งเออร์กอนครับโดนขึงไว้สไลด์ถอยออกมา สไลด์ต่ออีกรอบซัดไปผม ที่ด้านโนของแบงกอกดีเข้ามาย้ำอีกแล้วรอบครับ ฝั่งด้านโนของโทมลอดไม่มีตัวของนี่ครับ แบทเทิลทรานแล้วก็ตายก็โทมลอดเนี่ย ไอ แอล ที ดับเบิลยู ราชิโอตามปีเข้ามาเสียนะโนวันโนวันจะว้าเราโดนดักเทลซัดไปเอ็กโคสแลมระเบิดใส่หน้าผมเออก็ตายครับทางด้านโนวันยังรอดอยู่ครับผมถอยออกไปไหมตีย้ำต่อที่ยามิเชฟยามิเชฟกดไปโกเซปเตอร์ดาวก็เทลยัดลงต่อตีใส่หน้าโนวันโนวันแทบจะเดินไม่ออกแล้วก็ตายไปอีกศพหนึ่งฮะ ฟิชเชอร์ไว้ขั้นก่อนโรลลิ่งทันเดอร์ตัดมา บี เค บี เปิดสวนแล้วโซไปผมขึงลูกบอลไว้ทำอะไรแทบไม่ได้ผมด้านโนของแปงโกฮะและไอเอลก็ตายครับผม เรียบร้อยไปฮะ สไลด์มาดับเบิลสไลด์ผมไล่ล่าต่อฮะส่งของเฟดปาดมาไม่ถึงครับระยะไกลดาวก็เดินซัดได้ผมเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ด้านตัวของ เอ เอ ดีกว่าเฟเชอร์จัดลงไว้ผมแล้วก็มีแฟนทอมเอมเบรสมาต่อที่วินวอล์กนี่ครับสเปราวล็อกลงยับต่อ สวอตบัคเคิล ไอบลาสพาเข้าไปครับดาวเทลยัดลงต่ออีกรอบหรือเปล่า โซบลายจะขึงกันไว้ครับ ทางด้านโอของฝั่งดราก้อนไนท์โรชิโอ โรชิโอ ถอยออกมาได้ผมไม่ตายเฉย และนี่มีชาผมตามไล่พาราซิงแฟลกไปที่โนวันโนวันถอยไปได้อีก ครีมด้านล่างก็เจาะเข้ามาครับสองรถถังด้วย ฝั่งด้านของซายอยากครับผมโดนเอาร้านสะดุดไว้วาร์ปกลับไม่ได้แล้วก็โดนหวดตายไปครับ วาร์ปยังมาตุ๋ยบ้านผมโนวันครับ ใส่ชุดใหญ่ผมไม่มีเครื่องบ้านครับทางด้านทีมสเปนฮะ ฝั่งสเปนก็ปล่อยครับผมแล้วก็เอาโรชานก่อนครับเอาความได้เปรียบ โนวันครับผม control ไปฮะ control ไปเอากลางต่อด้วยผมตีเร็วจัดตีรัวจัดเลยผม มีวาร์ปลงมาหนึ่งครับเป็นด้านมีชาครับ มีชาสวยเปล่าเครื่องก่อสายฟ้ามาไซเลนย้ำต่อยที บี เค บี เปิดครับยิงสู้ครับ แล้วก็วาร์ปกลับทันทีฮะ ฝั่งด้านนี้โดนปวดครับโรลลิ่งทันเดอร์ไปครับ โดนปาอัดลูกบอล โดดออกไปได้แล้วโนวันวาร์ปลงมาโปยด้านย้ำต่อทางด้านโอของเออร์กอนผมเบรกเกอร์ล้างดีบัฟไปหนึ่งทีสเปราดึงกลับล็อกไว้ที่ราชิโยราชิโยจะระบาดโดนสเปราล็อกต่ออีกแล้วรอบผมทางด้านโนวันยืนอย่าสู้ยืนอย่าสู้ไม่ไหวผมเออร์กอนหัวหน้าแตกไปฮะแต่ว่าซื้อเกิดได้ครับโนวันแล้วก็ไนราชิโอก็ซื้อเกิดฮะ เอายังไงดีครับ ไอ้บลาสผ่านไปฮะ โดนเล่นราชิโอครับ วินวอล์กถอยก่อนไอเอารีเช็คในโรชันพิษ เปิดผ่านมาบอลตีด้านโดของโรชานมา ไปเชื่อไว้สองครับแล้วถอยมาใส่อยาก เปิดไปผมส่งเอาเฟดป่าสองครับผมโซปลายจากถึงไว้ฮะ แล้วก็ซานดาวก็เทลเบรดไปก็ยับต่อเลโซนั่นซายอยากตายฮะ เอาร้านเปิดมาแล้วก็เป็นทานครับผมใส่หนักก็จัดเต็มไปเออร์กอนผมเก็บได้เดจิสไม่ได้ครับ และนี่ครับมีการกดรีเฟซย้ำต่อยที่ผมทางด้านโทวลอดจะถอยมาโทวลอดครับผมโทวลอดไม่รอดผมตายไปครับดับเบิลคิวนั่นยามิชครับ โดนซัดไปนั่นเอง ด้านบนนี้บารงบาแรกก็หายไปฮะมีคนมาโฉบนั่นเองครับ เอ็นกา Gaming ครับบีบฟอนต์ไปแบ็คให้ได้ฮะ เฟเชอร์ย้ำไปก่อนฮะ จะทนหรือเปล่าโทรลออีกสี่สิบวิสเปลล็อกไว้ฮะ ยิงย้ำต่อเนื่องเอ็กโคสแลมมาผมปาไอ้ปลาเข้าไปผมถึงได้ราชิโอตายครับ ฝั่งนี้ครับผมมีเครื่องมาต่ออิงเซลหัวหัวยาวๆเสียนวันหวดไม่เข้าครับ อ้าวอ้าวเฟเชอร์ล็อกไว้ครับผมที่ทางด้านเนอร์ก่อน เอาแล้วตัวนี้โซโล่อยู่ดีเข้ามารับครับผมรับกรรมรับเวรโทเทพหยุดไปก่อนฮะซาอยาก ฟาดลงย้ำต่อนั้นซาอยากตายผมส่วนนั้นโนวันผมฆ่าคืนออกไปฮะยามิชไม่รอดครับ ดาวก็ไหนไม่มีบาร์ครับไดแบ็กนั่นเองครับ สเปียร์ยัดไปหนึ่งคนครับผมใส่ด้านซ้ายอยากครับ ซ้ายอยากเปิด บี เค บี ทันหรือเปล่า เวเชอร์ลงไป และนี่ครับผมโรริงไปครับผมตัดถึงด้านของเออร์ก็ผมไล่ตามต่อที่ยาไม่ใช่เปล่า โรลิงในอารีนาผมเชิญวิ่งมาเล็ก มาเล็กโดนเชิญย้ำต่อเออร์ก็นะผมกับหน้านี้โดนเชิญไหมใส่หนักจัดเต็มผมขวดได้โนวันตายเปล่าโนวันผมอ้าว ไม่กดทางด้านตัวของดูดเลือดใหญ่ผมแต่ว่าโดนดิสเบิลรัวๆก็ดูดเลือดใหญ่ไม่ได้แล้วฮะ แล้วตอนนี้ครับผมทางด้านแพงโกก็ไม่รอดเหมือนกันไปอีกศพหนึ่งฮะ ไอเอลนี่ถอยเลยครับผม ไอบลาสลอยแล้วเลี้ยวไปฮะ จะโดนใครบ้างแหละ โดนอีกครับผมแต่ว่าเลือดเต็มเปี่ยมกันทั้งนั้นนะฮะ เก็บ double damage มา ไอ แอล ที ดับเบิลยู โดนไปถึงไว้ฮะ อารีนาเอาบาดเปิดขั้นมาต่ออีกทีครับผม อัดเข้ามาหน้าบ้านผมแล้วก็เรียบร้อยไปเรโซลูชันครับผม การยาวสุดสโลว์พยายามจะหนีกลิมเมอร์เครื่องไปก่อนฮะตีหน้าทาวเวอร์เทียร์สี่แตกไปครับดราก้อนไนท์ ถอยย้อนมาก่อนครับ และนี่ก็แปลงร่างมาครับเอลเดอร์ดราก้อนฟอร์มสโลว์ตายผมสโลว์ซื้อเกิดมาครับสู้ครับ และนั่นมาเลยครับเจอไอ้พลายิงสวนไปไหมเอโคสแลมมาโดนสามผมแล้วทีนี้ทางด้านของราชิโอผมถอยได้เปล่ายิงกดเข้าไว้ผมซายอยากตายผมซายอยากซื้อเกิดได้ครับทอนย้ำต่อสโลว์ผมได้แบ็คไปเข้าไปลึกไปหน่อยฮะเป็นทรานเปิดมาผม เป้าหมายมาเคาะรัวๆใส่หนักจัดเต็มทอนเปิดมาย้ำต่อทอนลงรัวๆทอนสามชั้นหนึ่งครับเปล่าครับเนี่ยทางด้านของไอเอลตายครับ ไม่รอดจ้ะ โรลลิ่งทันเดอร์ถอยมา ไทนี่ดิสเบิลยาผมทอนสามชาร์จนั่นเองครับ ซื้อเกิดมาครับ ไอ แอล ที ดับเบิลยู กันบ้านอยู่สี่ต่อห้าครับตอนนี้ ยิงตรงกลางเลยแล้วกันครับเคลือบบ้านโหลดมาพร้อมดีพร้อมเลยฮะ ทางด้านไอเอลผมบัตเตอร์ทรานคูดาวครับผม ใส่หนักจัดเต็มเปิดสตาร์นิครับ บี เค บี โหลดหมดแล้วผมแล้วทีนี้ตีครับใส่หนักต่อเนื่องเออร์กอนหวดหวดสเปนหวดฟาดไปสเปียร์ผ่านย้ำต่อเต็มหลังหน้าโดของซายอยากซายอยากตายหมดส่วนรอยชโยก็ไม่รอดเหลือแต่โนวันครับโนวันผู้ยืนยันโนวันสเปลาบ้านไว้ผมโนวันโดนจิ้มโดนทอสแต่หนึ่งทีโนวันตายจะได้เปล่ากัดฟันฆ่าไปหนึ่งครับผม เรียบร้อยไปครับจบเกมเลยหรือเปล่าผมนั่นบอลโปหมดดงครับหมดก๊อกจริงๆครับในการ buyback ฮะ เออก้อนเกมนี้ก็ถึงมากผมแล้วก็ damage แรงจัดเลยครับ ปิดกล่องกันไป ทีมสเปรชนะไปเกมแรกครับ มันก็คล้ายกับคามมีกลิ่นนะครับผม มีกลิ่นแปลกๆว่าจะเป็นวันหนึ่งสองหนึ่งอีกคู่หนึ่งครับ มีแค่สี่เขตนี่ คู่เดียวเลย สปริตชนะไปฆ่ากันล้างบางมาก ห้าสิบเอ็ดต่อยี่สิบห้าครับ ความถึกความทนของสปริตครับผม คือ เวอร์ตันโปเนี่ยมี เอ เอ เปิดหัวให้แต่แม้ว่าจะปาไอบลัสไม่เข้าเต็มอาจจะโดนบ้างนะแต่ว่าไม่มี burst damage ที่จะมาปิดไอบลัสครับผม